สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้เรามาดู พระเนื้อผงนะครับเป็นพระเนื้อผงดวงเศรษฐี ของหลวงปู่มหาศิลานะครับ ก็ปลุกเสก 14 ตุลาคมปี 2563 นะครับ ก็มีหลายเนื้อด้วยกันเพื่อนๆก็จะมีเนื้อดำเนื้อชานหมากแล้วก็มีฝัง ตะกรุดทองคำคู่นะครับ แล้วก็ฝังตะกรุดทองคำตะกรุดเงินแล้วก็มี ปัดทองนะครับแล้วก็มีตะกรุดเงินคู่ ก็เป็นพระที่หลวงปู่บอกว่า น่าใช้องค์หนึ่งนะครับทำพิธีปลุกเสกใน องค์พระธาตุพนม นะครับแล้วก็นำมาอธิษฐานจิตต่ออีก9วัน9คืนในโบสถ์หลวงปู่บอกว่า พระรุ่นนี้น่าใช้มากนะครับเพื่อนๆ ก็เสกจนพระธาตุลอย ติดตัว นะครับ ไปไหนมาไหนจะมีเทวดา รักษานะครับ เพื่อนๆดูขอบตัวตัดนะครับดูขอบตัวตัด ดูพระเนื้อผง พระอย่างนี้ดูง่ายครับเพื่อนๆนี่ผมเห็นแล้วนะครับว่ามีเก๊เดี๋ยวผมจะให้ดูแว่นขยาย นะครับดูนะครับดูเนื้อหามวลสาร ราคายังหลักร้อยไม่ถึงพันนะครับเพื่อนๆ ถ้าบล็อกนี้เป็นบล็อก นะครับเนื้อผงพุทธคุณนะครับเพื่อนๆเนื้อผงพุทธคุณ ก็เป็นพระน่าใช้ก็คล้ายๆสร้าง ของ หลวงปู่ดูฮะนะเป็นเนื้อผง หรือว่าหลวงตาม้านะครับ เป็นพระเนื้อผงประมาณนั้น นะครับ หลวงปู่มหาศิลาเนื้อผงพุทธคุณสร้าง ก็หลายพันอยู่นะครับสำหรับเนื้อนี้นะเพื่อนๆลองดูด้านขอบด็อกบล็อกนะครับ ดูขอบ ตัวตัดจะอยู่ประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวผมลองโฟกัสดู ว่าจะเห็นไหมครับ ขอบตัวตัดจะอยู่ประมาณนี้ นะครับเพื่อนๆ ลองสไลด์ดูฟันระยะห่าง ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆลองดู นะครับ เนี่ยดูร่องระยะห่าง นี่ด้านหลังเรามาดูด้านหลังกันก็จะเขียนว่า สำนักสงฆ์และวัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับเพื่อนๆจังหวัดกาฬสินธุ์ แล้วก็ดวงเศรษฐีรุ่นหนึ่ง นี่ถ้าผมแบ่งให้เพื่อนๆก็อยู่ประมาณ690นะครับสำหรับเนื้อผงพุทธคุณ ก็ปัจจุบันนี้ก็เห็นเกแล้วนะครับเพื่อนๆถ้าพบถ้าเจอ ดูกันให้ดีนะครับถ้าไม่มั่นใจจะเช่า ก็จริงๆแล้วไม่ได้ตั้งใจจะนำมา ไลฟ์ให้ดูเลยนะครับบังเอิญว่าน้องๆเห็นเขาฮิตกัน เราก็ไปรื้อไปดูไปหามามีอยู่เยอะ ก็ที่พลาดไปก็อย่างเรื่องท้าวเวสสุวรรณเนี่ยพอเห็นว่าเป็นศิลาก็นึกว่า เป็นของ หลวงปู่ศิลาไม่ทันได้ดูหน้ากล่อง นะจำผิดเพราะพระมีเยอะมากนะครับเพื่อนๆก็จริงๆเป็นของ เป็นสายอีสานแต่เป็นของ หลวงพ่อสายทองนะครับ เป็นของหลวงพ่อสายทองวัดดอนเกลือซึ่งหลวงพ่ออิฐเนี่ย ออกแบบให้นะครับ ดูนะครับ หลวงปู่มหาศิลาดวงเศรษฐี นะครับท่านบอกว่ารุ่นนี้ของแรงมากปลุกเสกดีพิธีเยี่ยมนะครับ ก็ถ้าใครพบใครเจอไม่มั่นใจอย่าเช่าเด็ดขาดดูกันอีกครั้งนะครับขอบบล็อกนะครับดูขอบบล็อก ตัวตัดระยะห่าง อยู่ประมาณนี้ นะครับเนื้ออยู่ประมาณนี้ก็จะเห็นมวลสาร เป็นจุดดำๆระยะห่างของฟัน ดูนะครับอยู่ประมาณนี้นะครับ เป็นพระปั๊มนะครับปั๊มเครื่องดูร่องนะครับ ถ้าพบถ้าเจอไม่มั่นใจอย่าเช่าเด็ดขาด ถ้าใครสนใจแอดไลน์มาได้นะครับ690 บาทมีกล่องพร้อมนะครับเพื่อนๆมีกล่องพร้อมเดี๋ยวผมย่อนิดหนึ่ง นะครับ นี่ครับพระผงดวงเศรษฐี นะฮะ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท สำนักสงฆ์ นะครับแก้แปะ นะวัดโพศรีสะอาดจังหวัดกาฬสินธุ์ อายุวัฒนมงคลนะครับ75 ปี 14 ตุลาคม พ.ศ. 2563 โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าคิดว่าพอมีประโยชน์ก็กดติดตาม ถ้าคิดว่าไร้สาระก็ขอให้ข้ามไปขอบคุณครับ